ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับเพลงที่ฟังไปเมื่อกี้นะคะ เด็กๆก็คงจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่า สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยอะไรกันนะคะ ก็เพลงเกี่ยวกับข้าวนะคะ ฉะนั้นเด็กๆจะเรียนหน่วยข้าวที่หนูชอบรับประทานค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูนุชก็จะมาสอนเรื่องชนิดของข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะว่าชนิดของข้าวที่เด็กๆรับประทานกันอยู่ทุกวันนี้มีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ เริ่มที่ชนิดแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวเปลือกค่ะ เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ข้าวเปลือกนะคะ ค่ะ ข้าวเปลือกนะคะ ลักษณะจะเป็นทรงรีเล็กๆนะคะ สำหรับเมล็ดที่ยังอ่อนอยู่ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ข้าวเปลือกจะเป็นเมล็ดที่แก่แล้วนะคะ จะมีสีเหลืองทองนะคะ และมีข้าวข้างในนะคะ เป็นเมล็ดที่แข็งมาก มีสีขาวใส มีสีขาวขุ่น หรือสีดำ สีเหลืองตามสายพันธุ์ของข้าวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ข้าวสารค่ะ ข้าวสารนะคะ จะอยู่ข้างในข้าวเปลือกนะคะ ลักษณะของเมล็ดนะคะ จะมีลักษณะเป็นทรงรีนะคะ มีสีขาวขุ่นนะคะ แล้วก็แข็งค่ะ ข้าวสารนะคะ เรายังจะรับประทานไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำให้สุกก่อนนะคะ ถึงจะรับประทานได้นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เป็นข้าวสวยค่ะ เป็นข้าวที่หุงสุกเรียบร้อยแล้วที่เด็กๆรับประทานกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ค่ะ ข้าวสวยนะคะ จะเป็นข้าวที่เรานำเมล็ดข้าวสารนะคะ มาหุงนะคะ ให้เกิดความร้อนจนสุกนะคะ และข้าวก็จะมีลักษณะนิ่มลงนะคะ แล้วก็นุ่ม แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ทีนี้ข้าวสวยนี่แหละค่ะ ที่เรานำมารับประทานได้แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ข้าวยังมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนะคะ ให้พลังงานนะคะ เด็กๆรับประทานข้าวกันเยอะๆด้วยนะคะ ข้าวชนิดต่อไปนะคะ ก็คือข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ก็เมล็ดจะคล้ายๆข้าวสารเลยนะคะ แต่จะมีสีขาวขุ่นนะคะ และเวลาที่หุงสุกแล้วนะคะ เมล็ดข้าวเหนียวจะเหนียวติดกันเหมือนกาวเลยค่ะ มีกลิ่นหอมค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆนะคะ ต้องเคยทานข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ ก็อย่างเช่น ข้าวเหนียวหมูปิ้งไงคะ ที่เด็กๆหลายคนชอบทานก่อนมาโรงเรียนนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ได้แก่ข้าวเพื่อสุขภาพ นั่นก็คือข้าวกล้องค่ะ แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวกล้องนะคะ ก็จะมีลักษณะทรงรีนะคะ เรียวยาวเล็กๆนะคะ ข้างในนะคะ เมล็ดจะแข็งมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลเหลืองนะคะ หรือสีออกดำหรือน้ำตาลเข้มนะคะ เมื่อหุงสุกแล้วนะคะ เม็ดจะร่วนนะคะ ไม่ติดกัน แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารอดูกันอีกนะคะ ว่าคุณครูนุชจะนำเรื่องอะไรเกี่ยวกับข้าวมาสอนเด็กๆนะคะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ